สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ RaszerTH Channel นะครับ เราจะพาคุณไปเจาะลึกในโลกของเกม Black Myth Wukong เกี่ยวกับ โฟร์ Bane หรือเอฟเฟกต์สถานะทั้ง สี่ วันนี้เราจะพาคุณมาลงลึกเกี่ยวกับเอฟเฟกต์สถานะที่เข้มข้นที่สุดในเกม ก็คือเอฟเฟกต์ Scorch หรือ Burn นั่นเองครับ ซึ่งจะครอบคลุมทุกอย่างตั้งแต่อาวุธ ชุดเกราะ เครื่องราง เวทมนต์ สปิริต สกิล การแปลงร่าง ไปจนถึง build ที่แนะนำ จะมีอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายละเอียดของอาวุธและการสร้าง build ต่างๆนะครับ มาทำความรู้จักกันก่อนว่า Scorch คืออะไร Scorch หรือที่เรียกกันว่า Burn เป็นหนึ่งในเอฟเฟกต์ที่เกี่ยวกับสถานะของเกม Black Myth Wukong นะครับ ความสามารถก็คือจะสร้างความเสียหายต่อเนื่องตามเวลา เมื่อศัตรูถูกเผา พลังชีวิตจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆ ซึ่งเป็นการคุกคามที่อันตรายอย่างมากในระหว่างการต่อสู้ที่ยาวนาน สถานะ Scorch นั้นสามารถสร้างขึ้นได้ทั้งเราและศัตรูนะครับ โดยหลักๆแล้วจะเกิดจากการโจมตีด้วยไฟของศัตรู หรือการใช้อาวุธสกิลที่มีผลของไฟ คุณสมบัตินี้สามารถช่วยให้คุณสามารถสร้างความกดดันต่อศัตรูได้ โดยการทำให้พวกเขาต้องรับมือกับความเสียหายอย่างต่อเนื่องไปพร้อมๆกับการโจมตี เพื่อจัดการและการป้องกัน Scorch นั้น คุณจำเป็นต้องมีการเข้าใจในวิธีการลดความเสียหายและการใช้ไอเทมต่างๆ ที่สามารถช่วยลดผลกระทบหรือป้องกันสถานะนี้ วิธีการรักษานั้นก็คือ หนึ่ง การกลิ้งลงบนพื้นที่ที่สามารถดับไฟได้ การกลิ้งหลายๆครั้งอย่างเช่นการกลิ้งสามสเต็ปสามารถทำให้สถานะ Scorch หรือ Burn นั้นหายไปได้ สอง การกลิ้งลงน้ำหรือกลิ้งลงบนหิมะจะทำให้สถานะนั้นหายไปทันที ส่วนอีกวิธีจะเป็นการโดบยา ยาบางชนิดเราสามารถ craft ขึ้นมาได้ และยาบางอย่างนั้นสามารถลบล้างสถานะ Burn ได้ เมื่อเรารู้จักสถานะ Scorch กันดีแล้ว เพื่อให้เข้าใจตรงกัน หลังจากนี้ผมจะเรียกสถานะ Scorch ว่าสถานะเผาไหม้นะครับ มาเริ่มกันที่อาวุธนะครับ อาวุธเพียงชนิดเดียวที่เพิ่มความเสียหายจากการเผาไหม้ได้ หนึ่งในอาวุธนั้นก็คือ Staff of Blazing Karma นะครับ เป็นอาวุธที่มีการโจมตีหนักที่ชาร์จแล้วสามารถสร้างเอฟเฟกต์ลาวาแตกกระจายบนพื้นได้ สร้างความเสียหายเผาไหม้ต่อศัตรู Staff of Blazing Karma นั้นเป็นอาวุธระดับ Legendary ในเกม โดยที่คุณสามารถรับอาวุธชนิดนี้ได้จากการ craft ซึ่งจะสามารถทำได้ใน chapter ที่ ห้า โดย status ของอาวุธชนิดนี้จะมี damage อยู่ที่ หนึ่งร้อย เพิ่ม Defense Bonus สี่สิบ และมีความต้านทานการเผาไหม้ สิบ ความสามารถพิเศษของอาวุธชนิดนี้ก็คือเมื่อใช้การโจมตีหนักแบบชาร์จหรือ Charge Heavy Attack ในท่า Smash ที่ใช้โฟกัสมากกว่า สาม หน่วยขึ้นไป จะสร้างเอฟเฟกต์ลาวาระเบิดบนพื้นดิน ซึ่งสามารถสร้างความเสียหายต่อศัตรูบริเวณนั้นได้ และเอฟเฟกต์ลาวานั้นสามารถทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้ และนี่ก็คืออาวุธเพียงชิ้นเดียวในเกมที่สามารถสร้างสถานะ Scorch หรือเผาไหม้ได้ สำหรับชุดเกราะในเกม Black Myth Wukong นั้น ไม่มีชุดเกราะที่เพิ่มความสามารถในด้านการโจมตีของ Scorch หรือ Burn Effect โดยตรง จะมีก็แต่ความต้านทานสถานะเผาไหม้เท่านั้น ซึ่งชุดเกราะนั้นก็คือชุดเกราะยักษ์ฉะในเกม Black Myth Wukong นั่นเองครับ โดยชุดเกราะนี้จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ชิ้น ชิ้นแรกจะเป็นส่วนหัว มีความสามารถ Unique Effect ก็คือเพิ่มพลังโจมตีอย่างมากเมื่อพลังชีวิตต่ำ ส่วนชิ้นที่สองจะเป็นเสื้อ จะเพิ่มพลังป้องกันและมีความป้องกันการต้านทานการเผาไหม้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่สามจะเป็นปลอกแขน จะเพิ่มพลังป้องกันและมีความต้านทานการเผาไหม้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นสนับแข้ง จะเพิ่มพลังป้องกัน เอฟเฟกต์พิเศษของชุดเซตนี้นั้นเมื่อใส่ครบ สอง ชิ้น จะเพิ่มความเสียหายของท่า Pillar Stance โดยจะได้รับโบนัส Outrage ซึ่งเพิ่มความเสียหายของท่า Pillar Stance ชื่อ Sweeping Gale และ Churning Gale ส่วนเมื่อสวมใส่ครบ สี่ ชิ้น จะได้รับโบนัส Outrage จะเพิ่มความเสียหายที่ทำได้อย่างมาก ซึ่งมากถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และคิดว่าเป็นชุดที่เพิ่มพลังโจมตีมากที่สุดแล้วในเกมนี้ แต่ก็ทำให้ได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน นั่นหมายความว่าตัวเราก็จะบางขึ้น แลกมากับพลังโจมตีที่มากขึ้นนั่นเอง อย่างไรก็ตาม นี่เป็น Armor Set หรือชุดที่มีความเกี่ยวข้องกับสถานะ Burn Effect หรือ Scorch Effect เท่านั้น ไม่ได้หมายความว่าเราจะบิวตัวละครที่มีสถานะ Scorch และเราจะจำเป็นต้องใส่ชุดนี้เท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น Curios หรือผมจะขออนุญาตเรียกว่าเครื่องรางก็แล้วกันนะครับ เครื่องรางที่เกี่ยวข้องกับสถานะเผาไหม้ เรามาเริ่มกันจากชิ้นแรก Bronze Buddha Pendant เป็นเครื่องรางระดับ rare ในเกม Black Myth Wukong นะครับ ที่จะมอบความต้านทานสถานะ โฟร์ Bane ซึ่งประกอบไปด้วย Burn Poison Chill และ Shock นะครับ ความสามารถของมันก็คือเมื่อสวมใส่จะเพิ่มความต้านทานสถานะ โฟร์ Bane เล็กน้อยนะครับ ซึ่งถือว่ามีผลไม่เยอะ โดยวิธีการได้รับ Bronze Buddha Pendant นั้นจะไม่มีให้เก็บนะครับ แต่จะสามารถได้รับจากการ drop แบบสุ่มจากศัตรูประเภท Wolf Guardian ใน chapter ที่ สาม โดยเฉพาะในพื้นที่ Valley of Ecstasy นะครับ บริเวณ Longevity Road ผู้เล่นสามารถฟาร์มไอเทมชิ้นนี้ได้โดยการกำจัด Wolf Guardian ที่ปรากฏบริเวณดังกล่าว เครื่องรางชิ้นถัดมานะครับจะเป็นระดับ rare เหมือนกัน โดยที่ความสามารถของมันนั้นมีการเพิ่มความต้านทานการเผาไหม้ในระดับปานกลาง นั่นก็คือ Flame Orb นั่นเอง เมื่อเราสวมใส่ Flame Orb นั้นจะเพิ่มความต้านทานต่อการเผาไหม้ในระดับปานกลาง จะช่วยให้เราลดความเสียหายจากการโจมตีที่มาจากธาตุไฟได้ วิธีการได้รับ Flame Orb นั้นผู้เล่นต้องสามารถเอาชนะบอส Rusty Go Kart ใน chapter ที่ ห้า ของเกม หลังจากเอาชนะบอสนี้ได้แล้ว Flame Orb จะ drop มาเป็นรางวัลนะครับ หมดจากเครื่องรางที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันแล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูเครื่องรางที่ช่วยเสริมพลังในการโจมตีกันบ้างนะครับผม ชิ้นแรกจะเป็น Celestial Brightstone Fragment นะครับ จะเป็นเครื่องรางระดับ Legendary ในเกม Black Myth Wukong ที่มีความสามารถพิเศษในการเพิกเฉยต่อสถานะต้านทาน Four Bane ของศัตรูทุกประเภทนะครับ โดยผู้เล่นนั้นสามารถได้รับ Celestial Birthstone Fragment นี้โดยการเอาชนะบอสลิงบาวบาวหรือบอสกบใน chapter หกนะครับ หลังจากที่ปลดล็อกเมฆสีทองแล้วจะช่วยให้ผู้เล่นนั้นบินไปรอบๆพื้นที่ได้ โดยใช้ความสามารถนี้ไปยังส่วนหนึ่งของแผนที่ที่อยู่ถัดจาก Gold Amulet Rhino นะครับ หรือบอสแรดแล้วก็เอาชนะบอสลิงบาวบาวได้เพื่อรับไอเทมชิ้นนี้ครับ ไอเทมเสริมพลังโจมตีชิ้นสุดท้ายนะครับ จะเป็น The Bucket of Fire and Water เป็นเครื่องรางระดับ Epic ในเกมนะครับ ที่จะมอบความสามารถพิเศษในการเพิ่มพลังโจมตีสำหรับการแปลงร่างที่สร้างสถานะ Burn และ Chill นะครับ โดยวิธีการได้รับนั้นก็คือสามารถได้รับจากการเอาชนะบอสบิชุย Golden Eye Beast ในพื้นที่ลับของบิชุย Cave นะครับ ใน chapter ที่ ห้า นั่นเอง จบจากการสวมใส่เครื่องรางกันแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่าสปิริตชนิดใดบ้างที่มีความสามารถในการสร้างสถานะ Scorch หรือสถานะเผาไหม้ มาดูกันที่สปิริตตัวแรก Bull Governor โดยเจ้า Bull Governor นั้นจะมีความสามารถติดตัวมาก็คือ เพิ่ม Scorch Damage หรือเพิ่มความเสียหายเผาไหม้ปานกลาง โดย Active Skill Bull Strength ก็คือ แปลงร่างเป็น Bull Governor พุ่งเข้าหาศัตรูและฟันด้วยง้าวขนาดใหญ่ แทงลงบนพื้นเพื่อทำความเสียหายจาก Scorch เมื่อโจมตี สปิริตต่อมามีชื่อว่าชาเฟส มีความสามารถติดตัวคือเพิ่มความเร็วในการชาร์จขึ้นอย่างปานกลาง Active Skill คือ Magma Forge โดยการแปลงร่างเป็นชาเฟส ตีดาบที่หลอมจากลาวาให้ลงบนพื้นทำให้ลาวาพุ่งออกมา และทำความเสียหายให้กับศัตรูรอบข้าง โดยถ้าศัตรูรอบข้างเข้ามาติดสถานะ ก็จะกลายเป็นสถานะ Burn ในที่สุด สปิริตตัวที่สาม เควัจรา มีความสามารถติดตัวคือเพิ่มความต้านทานสถานะเผาไหม้ปานกลาง Active Skill ก็คือ Flame of Doom เมื่อเปิดใช้จะแปลงร่างเป็นเควัจราพ่นเปลวไฟจากเข่าขณะก้าวไปข้างหน้า แล้วเปลวไฟนั้นหมุนวนไปตามแต่ละก้าวและเผาศัตรูรอบข้าง สร้างความเสียหายและสะสมสถานะเผาไหม้แก่ศัตรูนั่นเอง มาดูที่ Flint Vanguard กันบ้าง เจ้า Flint Vanguard นั้นมีความสามารถติดตัวคือ เพิ่มความเสียหายและการป้องกันสถานะเผาไหม้ระดับปานกลาง โดย Active Skill ก็คือ Flaming Flint จะทำการแปลงร่างเป็น Flint Vanguard และโจมตีศัตรูด้วยหมัดหินหลาย ๆ ครั้ง ทุกการโจมตีจะเพิ่มสถานะ Scorch หากศัตรูติดไฟ พวกเขาจะได้รับความเสียหายจากการเผาไหม้อย่างต่อเนื่อง damage ของสปิริตตัวนี้นั้นถ้าโดนเต็ม ๆ ถือว่าแรงอันดับต้น ๆ เลยทีเดียว มาถึงสปิริตตัวสุดท้าย Mother of Flame Lynx ความสามารถติดตัวของ Mother of Flame Lynx นั้น สามารถลด cooldown ของเวทมนต์ทั้งหมดในระดับปานกลาง Active Skill ก็คือ Flame Lynx Queen โดยการแปลงร่างเป็น Mother of Flame Lynx และ summon พวก Flame Lynx ออกมาช่วยพ่นไฟในสนามรบได้หลายตัว โดยการโจมตีของ Flame Lynx นั้นสามารถสะสมสถานะเผาไหม้ได้เช่นกัน สปิริตตัวต่อมาคือ Total Treasure สปิริตตัวนี้จะมีความสามารถติดตัวคือเพิ่มความเสียหายของการโจมตีหนักที่ใช้โฟกัสตั้งแต่ สาม หรือ สี่ หน่วยขึ้นไป Active Skill คือ Skyward โดยจะทำการแปลงร่างเป็น Total Treasure ขี่ค้อนกลับหัวจุดไฟแล้วพุ่งขึ้นฟ้าและเมื่อตกลงมาสู่พื้นจะกระแทกกับศัตรูให้กระเด็น โดยจะมีความเสียหาย Scorch สปิริตตัวสุดท้ายจะเป็นบาวบาวหลางหลางหรือกบเทพ ซึ่งสปิริตตัวนี้จะต้องอัพจนเต็มจนกลายเป็นระดับ Mythic ความสามารถติดตัวของสปิริตตัวนี้ก็คือ จะทำให้ใช้ stamina น้อยลงเมื่อเรากระโดดหรือกระโดดโจมตี ส่วน Active Skill ก็คือจะสุ่มปล่อยพลังธาตุทั้ง สี่ ออกมาหนึ่งอย่าง คือสถานะเผาไหม้ แช่แข็ง สายฟ้า และพิษ โดยจะทำการพ่นออกมาด้านหน้าอย่างรุนแรง ข้อเสียคือเราไม่สามารถเลือกธาตุที่จะพ่นออกมาได้ ทำให้บิวตามที่ต้องการได้ยาก แต่ก็ชดเชยมาด้วย damage ที่รุนแรงเหลือเกิน โดยเจ้าสปิริตตัวนี้นั้นเป็นสปิริตตัวเดียวที่อยู่ในระดับ Mythic ของเกมนี้ครับ และนี่ก็คือสปิริตทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับสถานะเผาไหม้ หลังจากจบสถานะเผาไหม้เราไปต่อกันที่ Spell Transformation ต่างๆ ว่ามี Transformation ชนิดใดบ้าง ที่มีความเกี่ยวข้องกับสถานะ Scorch Bane ในส่วนของ Transformation Spell หรือเวทมนต์การแปลงร่างนั้น มีส่วนสำคัญอย่างมากในเกมที่ช่วยให้เราผ่านบอสหรือเล่นได้ง่ายขึ้น และนี่ก็คือ สาม Transformation Spell ที่เกี่ยวข้องกับสถานะ Scorch เวทมนต์แปลงร่างตัวแรกก็คือ Red Tide จะแปลงร่างเป็นหมาป่าปีศาจและสร้างสถานะ Scorch Bane ให้กับศัตรูทุกการโจมตี ด้วยทุกการโจมตีของ Red Tide นั้น เปลวไฟจะลุกโชนขึ้น Moveset สำคัญของ Red Tide นั้นมีอยู่ สาม อย่าง หนึ่ง Light Attack Moon Dance เป็นการโจมตีศัตรูด้วยการฟันอย่างต่อเนื่อง ใบดาบหมุนวนเปล่งไฟดั่งพระจันทร์เต็มดวงกลางท้องฟ้าช่วยเพิ่มโฟกัส สอง Heavy Attack Moon Chase เป็นการปล่อยการโจมตีแบบพุ่งต่อเนื่องเมื่อมีโฟกัสเต็มโดยการใช้ดอดไปในทิศทางใดก็ได้ตามด้วย Heavy Attack จะทำให้เกิดท่าโจมตีใหม่ที่ทรงพลัง สาม การดอดบวก Heavy Attack เมื่อสะสมโฟกัสเต็มเพื่อใช้การโจมตีที่ทรงพลัง วิธีใช้ก็คือการดอดไปข้างหลังแล้วตามด้วย Heavy Attack นั่นเอง เวทมนต์แปลงร่างตัวที่สอง Ashen Slumber จะเป็นการแปลงร่างเป็นหนุ่มปีศาจโจมตีศัตรูและสามารถพ่นไฟที่ร้อนแรงทำให้ศัตรูติดสถานะ Scorch Bane และเก็บสะสมโฟกัสก่อนการแปลงร่างเพื่อนำมาใช้ต่อได้ Moveset ที่สำคัญของ Ashen Slumber คือ การโจมตีปกติจะเป็นการฟันด้วยดาบเหล็ก สาม ครั้ง เพิ่มโฟกัสทุกครั้งที่โจมตี สอง Heavy Attack ก็คือ Blow Fire เมื่อโฟกัสเต็มให้กดค้าง Heavy Attack ไว้เพื่อกดใช้ท่านี้ การกดใช้ท่านี้นั้นจะเป็นการพ่นคลื่นไฟเผาศัตรูด้านหน้าอย่างต่อเนื่อง ยิ่งกดค้างไว้นานเปลวไฟก็จะยิ่งรุนแรง การดอดจะไม่ทำให้โฟกัสที่สะสมนั้นเสียหายไป ท่าไม้ตายของเจ้า Ashen Slumber นั่นก็คือ Spell Fiery Burst จะเป็นการปล่อยเวทนี้เพื่อระเบิดตัวเองสร้างความเสียหายเป็นบริเวณวงกว้างอย่างรุนแรง และขณะเดียวกันก็จะยกเลิกการแปลงร่างไปพร้อมๆกัน เวทมนต์แปลงร่างตัวสุดท้ายจะเป็นอสุรีโดม หรือลิงหิน เวทมนต์นี้นั้นจะทำการแปลงร่างเป็นลิงหิน ทำให้ได้รับภูมิคุ้มกันต่อสถานะ ช็อคและ Poison และจะดูดซับสถานะ Frost และ Scorch เพื่อมาเพิ่มพลังให้ตัวเอง หนึ่งในเวทมนต์ที่เกี่ยวข้องกับ Scorch ก็คือการ buff หมัดไฟให้กับตัวเอง เมื่อลิงหินทำการ buff เวทมนต์หมัดไฟให้กับตัวเองแล้ว จะสามารถโจมตีเพื่อสะสมสถานะ Burn หรือสถานะ Scorch ได้ เวทมนต์แปลงร่างของทั้ง สาม ตัวนี้นั้น นับว่ามีส่วนสำคัญอย่างมากในการสร้างสถานะเผาไหม้ และมีส่วนช่วยในการเล่นที่หลากหลาย ขึ้นอยู่กับการ build up หรือสไตล์การเล่นของผู้เล่นนั่นเอง ผ่านไปแล้วกับ Spell Transformation ทั้งหมด ต่อไปเราไปดูที่น้ำเต้ากันบ้าง น้ำเต้าเซียง River Goddess Goo เป็นน้ำเต้าระดับ Legendary ที่มอบประโยชน์ในการต้านทานป้องกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่ออันตรายที่เกี่ยวข้องกับการเผาไหม้ โดยเอฟเฟกต์ของน้ำเต้าชนิดนี้ เมื่อดื่มน้ำเต้าจะเพิ่มความต้านทานต่อการเผาไหม้ในระดับปานกลาง ทำให้ภูมิคุ้มกันชั่วคราวต่อความเสียหายจากพื้นที่ปกคลุมด้วยลาวา ทำให้มีประโยชน์อย่างยิ่งที่มีอันตรายจากไฟ โดยน้ำเต้าชนิดนี้นั้นสามารถดื่มได้ แปด ครั้ง และไม่สามารถอัปเกรดได้ มีประโยชน์อย่างมากใน map ที่ ห้า Flaming Mountain ในสภาพแวดล้อมที่อันตรายจากไฟ สามารถลดความเสียหายจากการเผาไหม้และมีภูมิคุ้มกันต่อลาวาได้เป็นอย่างดีครับ ในส่วนของ drink หรือเครื่องดื่มนั้น ข้อมูลที่ผมได้มานะครับ จะไม่มี drink หรือเครื่องดื่มชนิดใดที่มีผลลัพธ์โดยตรงต่อการเพิ่มพลังโจมตีของ Scorch หรือต้านทาน damage Burn นะครับผม ต่อไปเราไปดูในที่ส่วนผสมครับ Soak นะครับ เป็นไอเทมที่สามารถใส่ใน Healing Goo หรือน้ำเต้าเพื่อปรับปรุงเอฟเฟกต์ของมัน โดยให้ buff ของมันนั้นเสริมประสิทธิภาพต่างๆในการต่อสู้ได้ แม้จะไม่มี soak ที่จะสามารถเพิ่มพลังโจมตีสถานะ Scorch หรือ Burn โดยตรงนะครับ แต่ก็มี soak บางชนิดที่สามารถเพิ่มความสามารถในการต้านทานเกี่ยวข้องกับการโจมตีที่ใช้ไฟได้ ดังนี้นะครับ ชิ้นแรกโกจิชูดนะครับ เอฟเฟกต์ก็คือเมื่อเราใช้น้ำเต้านะครับ จะเพิ่มระยะเวลาของคาถา Ring of Fire ในครั้งถัดไปในเวลาสั้นๆ ซึ่งคาถา Ring of Fire นั้นมีผลเอฟเฟกต์ต่อสถานะ Burn นั่นเองนะครับผม อย่างที่สองนะครับ จะเป็น Flame Mediator เมื่อใช้น้ำเต้าจะเพิ่มความต้านทานต่อไฟในระดับปานกลางในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับผม การใช้ soak หรือเครื่องปรุงเหล่านี้อย่างมีกลยุทธ์จะช่วยเพิ่มความสามารถในการใช้คาถาหรือเวทมนต์ที่เกี่ยวข้องกับไฟ หรือเสริมความต้านทานของการโจมตีที่ใช้ไฟขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้เล่นในแต่ละคนนะครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของ Medicine หรือยาโดปนะครับ จะมีอยู่ สอง ชนิดที่สามารถรักษาสถานะ Burn ได้นะครับ อย่างแรกก็คือ Body Cooling Powder นะครับ เอฟเฟกต์ของมันก็คือจะลบล้างสถานะ Burn ทันที และเพิ่มความสามารถในการต้านทานต่อการเผาไหม้อย่างมากในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ ส่วนอย่างที่สอง จะเป็นยาโดป Life Saving Pill จะเป็นยาระดับ Epic นะครับ ความสามารถก็คือเมื่อใช้ Life Saving Pill แล้วจะฟื้นฟูพลังชีวิตจนเต็มและลบสถานะผิดปกติทั้งหมด แก่ตัวเรานะครับผม ซึ่งจะลบล้างสถานะ four Bane ทั้งหมดนั่นเอง รวมไปถึงสถานะ Burn ด้วยครับ ส่วนยาโดบที่จะใช้ในการเพิ่มพลังโจมตีของ Scorch นะครับ จะไม่มียาโดบที่เพิ่มพลังโจมตี Scorch โดยตรง แต่ก็จะมียาโดบที่เพิ่มพลังโจมตีหลากหลายในสถานการณ์ต่างๆ ขึ้นอยู่กับผู้เล่นนะครับว่าจะเลือกไปใช้ชนิดไหนนั่นเอง ในส่วนของไอเทมพิเศษนะครับ จะมีอยู่หนึ่งชิ้นที่มีความสามารถโดยตรงต่อการป้องกันสถานะ Burn นะครับ และมีผลอย่างมากในเกม นั่นก็คือ Fireproof Mantle หรือว่าผ้าคลุมกันไฟนั่นเองนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ของการใช้งานของมันก็คือ เมื่อเปิดใช้งานผ้าคลุมกันไฟแล้ว เราจะได้รับภูมิคุ้มกันจากการเผาไหม้ เพิ่มพลังโฟกัสอย่างต่อเนื่อง และเปลี่ยนผลจากการลดเลือดจากการเผาไหม้นั้นเป็นเพิ่มเลือดของเราแทนนะครับผม และอีกทั้งยังมีผลลัพธ์จาก passive ก็คือได้รับการต้านทานต่อการเผาไหม้มากขึ้น และภูมิคุ้มกันต่อความเสียหายจากการเผาไหม้อย่างรุนแรงนะครับ โดยผ้าคลุมชนิดนี้นะครับ สามารถปลดล็อกได้จากการตีระฆังใหญ่ สาม ครั้งใน chapter ที่ หนึ่ง จากนั้นก็จะถูกส่งไปยังวัดเจ้าแม่กวนอิม และต้องต่อสู้กับบอสเอลเดอร์จินชิอีกครั้ง เมื่อเราเอาชนะบอสได้แล้ว เราก็จะได้รับผ้าคลุมชิ้นนี้มา และจะมีประโยชน์อย่างมากในทางข้างหน้าเมื่อเจอกับบอสหมีดำเป็น boss fight ใน chapter ที่ หนึ่งครับผม ต่อไปจะเป็น spell set นะครับ spell สองอย่างที่ผมจะพูดถึงที่เกี่ยวกับสถานะ Scorch หรือเผาไหม้นะครับ จะมีสเกล spell ที่ หนึ่ง คือ Ring of Fire ครับ ความสามารถของ Ring of Fire นะครับ ก็คือจะสร้างวงแหวนไฟบนพื้นดิน ที่เพิ่มการฟื้นฟูและให้ buff พลังป้องกันนะครับ โดยไฟบนพื้นดินนั้นในขอบวงนะครับ ถ้าฝ่ายตรงข้ามหรือศัตรูเข้ามาชนก็จะติดสถานะเผาไหม้นะครับผม อีกหนึ่ง spell นะครับ จะเป็น spell Rock Solid นะครับผม ความสามารถของ Rock Solid ก็คือจะแปลงร่างเป็นหินเพื่อสะท้อนการโจมตีที่เข้ามาเมื่อเราใช้ถูกจังหวะนะครับ โดยความลับของ skill นี้ก็คือ เมื่อเราติดสถานะนะครับ Scorch Bane หรือว่าสถานะอะไรก็แล้วแต่นะครับ การกด Rock Solid จะเป็นการ cleansing หรือจะเป็นการล้างสถานะทั้งหมดนะครับ ต่อไปจะเป็น test build นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสถานะ Scorch นั้นสามารถบิวได้ยังไงกันบ้างนะครับ แน่นอนครับ ในส่วนของอาวุธของเราก็จะเป็น Staff of Blessing Karma เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปในส่วนของอุปกรณ์พิเศษนะครับ ผมจะใช้เป็นพัดเหล็กนะครับ ที่จะช่วยในการ stun lock ศัตรู ส่วนสปิริตที่เลือกใช้นะครับ ผมจะใช้เป็น Flint Vanguard นะ เพราะผมชอบเป็นพิเศษ มีทั้ง passive skill ที่ดี แล้วก็ skill ที่แรงนะครับ Active skill ที่แรง ส่วนชุดเซตนั้นผมจะเน้นเป็นชุดเซต Pilgrim นะครับ ก็คือเซตนี้นั้นจะมีความสามารถในการวิ่งชาร์จ ในระหว่างที่เราวิ่งชาร์จนั้นสามารถ stack เพิ่มพลังโจมตีไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์พิเศษเมื่ออัพเต็มก็คือ ระหว่างที่เราวิ่งนั้นโฟกัสของเราจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ต่อไปเป็นส่วนของเครื่องราง ผมจะใช้ในส่วนของไม่สนสถานะ four Bane นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเพิ่มพลังโจมตีของไฟและแช่แข็งเมื่อเราแปลงร่าง ส่วนอีกชิ้นหนึ่งผมแถมมาก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีเมื่อพลังชีวิตของเราเต็มนะครับ อันที่สามก็ไม่จำเป็นก็ได้ ส่วนน้ำเต้าผมจะใช้เป็นน้ำเต้า Immortal Blessing Glue มันจะเพิ่มเลือดได้น้อยลงครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะเพิ่มพลังโจมตีอย่างมากนะครับ เรามาดู skill กันในอีกสักเล็กน้อยนะครับผม ในส่วนของ Stamina นะครับ ก็จะอัพผมจะอัพเต็มทุกช่องนะครับ Martial Art ก็จะอัพเต็มทุกช่อง ส่วนในของ Survival นั้นผมจะอัพแค่ Critical Rate แล้วก็ Critical Damage แล้วก็พลังโจมตีครับผม build นี้หลักๆนะครับ เราจะเน้นไปที่ Smash Stance นะครับ ก็คือสายทุบนั่นเองครับผม โดย Staff of Blessing Karma ที่เรามีนะครับ มันจะ Active ก็ต่อเมื่อเราใช้ Smash Stance เท่านั้นนะครับ กระบองถึงจะติดไฟนะ สิ่งที่เราจำเป็นต้องอัพก็คือเราต้องอัพ skill ชาร์จวิ่งนะครับ แล้วก็ skill ชาร์จเร็วนั่นเอง ส่วนอีกอันที่สำคัญไม่แพ้กันก็จะเป็นการลด stamina เมื่อชาร์จ Heavy Attack นะครับผม ต่อไปจะเป็นส่วนของ skill แปลงร่างนะครับ Transformation ที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวของ Red Tide นะครับผม ผมจะอัพจนเต็มเลยนะครับ แล้วก็ผมจะมาอัพในส่วนของหลอดพลังแปลงร่างนะครับ ให้มันเต็มนะครับ แล้วก็การ Recovery หลอดพลังแปลงร่าง แล้วก็หลอดพลังแปลงร่างจะลดช้าลง ส่วน spell ที่ผมเซตนะครับ ก็จะเป็น Rock Solid นะครับ แต่ผมจะไม่อัพอะไรนะครับ แล้วก็อีก spell ก็จะเป็น Ring of Fire อันนี้ผมจะอัพเต็ม เพราะว่าช่วยในการรีเลือด แล้วก็รี stamina ส่วนอันสุดท้ายนั้นจริงๆจะเล่นเป็นแยกร่างหรือคืนชีพก็ได้นะครับผม แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ ผมก็เลยเลือกเป็นคืนชีพมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่า build นี้มันเป็นยังไงนะครับ โดยหลักๆเหตุผลที่ผมเลือกชุด Pilgrim นะครับ เพราะว่าเราต้องใช้การชาร์จ Heavy Attack ถึง สาม โฟกัสนะครับ ชุด Pilgrim นั้นเวลาเราวิ่งนะครับ มันจะเป็นชุดที่ชาร์จ Heavy Attack ได้เร็วที่สุดแล้ว ซึ่งมันจะ combo กับกระบองไฟของเรานั่นเองครับ โดยกระบองไฟชนิดนี้ก็แน่นอนครับ บังคับ Smash Stance โอเคครับ พูดกันมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปดูการตบบอสกันสัก สองสาม ตัวนะครับผม ว่าบิวนี้เป็นยังไงครับ แปลงร่างเป็นฟินแวนการ์ดครับผม นะครับ damage แรงมากนะครับผม จะเห็นได้ว่าตอนที่เรายืนชาร์จนะครับ กับตอนที่เราวิ่งชาร์จเกจความเร็วมันต่างกันเยอะมากเลยนะครับ เหตุผลที่ผมไม่ใช้ชุดยักษ์ฉะที่เรา พูดคุยกันในคลิปนี้นะครับ ที่มีการต้านทานสถานะไฟ ก็เพราะว่าชุดยักษ์ฉะนั้นมัน เสริมพลังของ Pillar Stance ครับผม ซึ่ง ถ้าใช้ Stance ของ Pillar นะครับ เราจะไม่สามารถใช้กระบองไฟได้นั่นเอง เป็นเหตุผลหลักที่เราต้องใช้ Smash Stance นะครับ โอเคครับ เพื่อความรวดเร็วเดี๋ยวเราจะไปดูบอสตัวถัดไปกันเลยครับ จะเห็นว่าตอนที่ฟาดไฟยังไม่ติดนะครับ พอบอสวิ่งข้ามไฟที่กองอยู่บนพื้นนะครับ จึงทำให้ติดสถานะเผาไหม้นั่นเอง ตามมาด้วย ความแรงของเจ้าฟินแวนการ์ดครับผม แรงมากๆนะครับ เท่าที่ผมลองมา เจ้าสปิริตสาย Scorch Damage นะครับฟินแวนการ์ดนี่น่าจะแรงที่สุดแล้วครับ ที่ผมทดสอบมา จากนั้นเราก็เหมือนเดิมครับ มีใช้การแปลงร่างให้คุ้มครับ build นี้ เพราะว่า เจ้าเลสไทของเราก็สามารถ stack สถานะไฟได้เรื่อยๆนะครับ การแปลงร่างเป็นเลสไทนะครับ ก็จะได้รับ buff จากเครื่องรางเพิ่มพลังโจมตีธาตุไฟด้วยนะครับผม จริงๆเจ้า Transformation Spell นะครับ ก็แล้วแต่ใครจะชอบนะครับ อาจจะใช้เป็นตัวของ Ancient Slumber ก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นตัวของลิงหินก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดเลย แต่ผมคิดว่าการ stack สถานะไฟนั้น ไม่มีตัวไหนเร็วเท่าเลสไทแล้วครับ โอเคครับ เรามาต่อกันอีกหน่อยกับบอสตัวสุดท้ายครับผม ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้กันไปนะครับ จังหวะนี้ผมฟาดไม่โดนนะครับผม แต่ว่าจะเห็นว่ากองไฟบนพื้นนะครับทำให้บอสติดสถานะไฟ และผมก็ใช้ Ring of Fire นะครับ ช่วย stack อีกหน่อยหนึ่งครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับผมจะเห็นได้เลยว่า damage ตอนที่เราชาร์จสามโฟกัสนะครับ แล้วตีเข้าไปกับเวลาเราตีธรรมดานะครับ เราจะเบาลงมากๆนะครับ เพราะว่าการตีธรรมดาของเรานั้นมันไม่มี Scorch Damage นั่นเองครับ แต่การชาร์จ Heavy Attack ของเรามันเป็น Scorch Damage มันเสริมกับ build ของเรา เรายังได้ damage จาก เอฟเฟกต์ของชุด Pilgrim ด้วยนะครับ ที่มันจะ stack damage กับ skill ที่เราอัพมา เห็นไหมครับ เจ้าเลสไทก็คือจะสามารถ stack สถานะไฟได้ง่ายมากๆโอเคครับผมก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิป โฟ Bane สถานะ Scorch นะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับผม ส่วนในคลิปหน้าอาจจะเป็น โฟ Bane สถานะอะไรยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ